ผมพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลเสนาธิการทหารอากาศได้รับมอบหมายจากพลอากาศเอกนภาเดช ภูปเตมีผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับให้มาร่วมงานในวันนี้นะครับเป็นผู้แทนของกองทัพอากาศนะครับสำหรับงานวันนี้มีวัตถุประสงค์หลักๆก็คือเราอยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเยาวชนนะครับผ่านสื่อซึ่งเราถือว่าเป็นช่องทางที่ดีที่สุดนะครับในการที่จะทำให้เยาวชนของเราเนี่ยหันกลับมามอง ในเรื่องของความมั่นคง เรื่องของความเป็นทหารอยากที่เข้ามาร่วมงานกับกองทัพอากาศนะครับซึ่งผม ก็ถือว่าจุดเริ่มต้นนะครับจุดเล็กๆของน้องๆในวันนี้นะครับอาจจะเป็นจุดที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องๆเนี่ยอยากที่จะเป็นทหารแล้วเนี่ยมาถึง ความเสียสละอันยิ่งใหญ่ซึ่งเขาจะต้อง สละในเรื่องอาจจะเป็นเรื่องของ เวลาเรื่องของ ต้องตั้งใจเรียนความรู้ความสามารถต้องขยันนะครับที่สำคัญที่สุดเมื่อเขาเป็นทหารแล้วเนี่ยเขาต้องยอมเสียสละชีวิตนะครับในการปฏิบัติภารกิจเพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศนะครับอันนี้ถือว่า ผมพยายามจะเปรียบเทียบว่าจุดเล็กๆที่น้องๆตัดสินใจ ถ้าเกิดได้จากแรงบันดาลใจในวันนี้นะครับเข้ามาร่วมกับกองทัพอากาศจะถือว่าเป็นจุดที่ยิ่งใหญ่ ในการที่จะ ร่วมกันดูแลในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยของประเทศชาตินะครับก็ขอขอบคุณผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับที่ได้ดำริให้มีการจัดในวันนี้ขึ้นมาแล้วขอขอบคุณน้องๆทุกคนที่เข้ามามีส่วนร่วมเราจะทำ ประโยชน์ให้กับประเทศชาติร่วมกันในส่วนของการปกป้องอธิปไตยนะครับเชื่อว่า วันนี้น่าจะ นอกจากได้รับความบันเทิงสนุกสนานแล้วนะครับคงจะในเรื่องของเนื้อหาสาระแล้วก็สร้างเข้าไปถึงจิตใจของน้องๆเช่นเดียวกับที่ผมเคยได้รับมาในเรื่อง Top Gun ภาคแรกนะครับก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผมอย่างนี้เช่นกันนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับรวมถึงสื่อมวลชนด้วยนะครับ
ในภาพยนตร์เรื่องนี้มันมีเรื่องของ เครื่องบินขับไล่ที่แบบมันทันสมัยของสหรัฐเองไม่ว่าจะเป็น F18 หรือว่า
F35 ครับ
F35A มาประกอบกันในตรงนี้นี่เรา เรียนรู้อะไรหรือว่า
คือจริงๆผมยังไม่ได้ดูเรื่องเต็มนะครับแต่ว่าก็ได้ศึกษามาบ้างเพราะว่าเรื่องของเทคโนโลยีอากาศยานสมัยใหม่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องตามให้ทันถ้าเราตามไม่ทันเนี่ยเราจะเสียเปรียบ ยกตัวอย่างเช่น F16 ที่เรามีอยู่ประจำการอยู่ตอนนี้นะครับ ทางในส่วนของนักบินนะครับแล้วก็ศูนย์การสงครามทางอากาศที่มีผู้เชี่ยวชาญของกองทัพอากาศนะครับได้วิเคราะห์ว่าถ้าเราจะเปรียบเทียบอัตราส่วนในการสู้รบกันนะครับ F35 1 เครื่องสามารถต่อกรได้กับ F16 ประมาณ 3.27 เครื่อง ครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าในอนาคตถ้าเราจะมี F35 เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีมาก แต่เรามีในจำนวนที่เหมาะสมที่จะปกป้องอธิปไตยมาทดแทนกับเครื่องบินกองทัพอากาศที่กำลังจะทยอยปลดประจำการนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ที่สำคัญที่สุด เราจะได้เรียนรู้เทคโนโลยีและก้าวทันเทคโนโลยีในอนาคตไปพร้อมๆกับประเทศ ที่เรียกว่าเป็นประเทศชั้นนำในเรื่องของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศหรือทางทหาร นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เป็น แนวทางของกองทัพอากาศนะครับที่จะได้พัฒนาเรื่องของอาวุธเรื่องของ เทคโนโลยีอากาศยาน ซึ่ง กองทัพอากาศเองนะครับเราก็มองว่าเราไม่ได้เตรียมอาวุธเพื่อไว้รบกับใคร แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องมีก็คือเราจะต้องปกป้องอธิปไตยเราได้แล้วก็พร้อมอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้น เราทำทุกอย่างเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นให้เกิดความเชื่อมั่นว่าการบริหารจัดการด้านงบประมาณที่ได้รับกับ ความมั่นคงในการรักษาอธิปไตยเนี่ยจะเกิดความเหมาะสมลงตัวที่สุดนะครับก็เชื่อว่ากองทัพอากาศเนี่ยเราจะไม่ทำให้ประชาชนผิดหวังนะครับแล้ว ก็ให้คำมั่นสัญญาทุกคนนะครับว่าเราจะอยู่เคียงข้างประชาชน
แล้วก็อาจจะมีข้อสังเกตเรื่องของการเตรียมรับมือภัยคุกคามอะไรมันจะตอบโจทย์ไหมกับ F35 ที่อาจจะใหญ่โตหรือเปล่าเกินไปกับกองทัพอากาศที่มี
ครับ อันนี้เป็นคำถามคลาสสิกมากนะครับ สงครามที่เกิดขึ้นเราคาดการณ์ไม่ได้ ไม่ว่ารัสเซียกับยูเครน เราทราบล่วงหน้าไม่เท่าไหร่ว่ารัสเซียจะบุกยูเครน เกิดความเสียหายมหาศาลนะครับประชาชนอพยพ6ล้านกว่าคน นะครับยูเครนอพยพ6ล้านกว่าคนยังไปประเทศข้างๆได้แต่ของเราถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมานะครับเราก็ไม่ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตจริงๆนะครับแล้วเราจะอยู่ที่ไหน ถามว่าถ้าวันนี้เราไม่เริ่มในวันข้างหน้าถ้าเกิดมีคอนฟ lict เกิดมีภัย สงครามเกิดขึ้นนะครับเราจะทำยังไงนะครับคงเป็นความตราบาปของกองทัพส่วนหนึ่งที่ว่าทำไมเราไม่คิดวางแผนในการป้องกันประเทศ ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ก็ถือว่าเราทำตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญแล้วเราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ตอนนี้เรื่องเครื่องบินอะไรของเราเนี่ยก็ถือว่ามีอายุการใช้งานที่ก็คือมองว่ามันก็ถึงเวลาที่เราจะต้องจัดหามาทดแทน
คือเราทำงานกันหนักมากนะครับทำงานกันหนักมากในทุกส่วน เรามองว่าในอนาคตตั้งแต่วันปีนี้เป็นต้นไปนะครับถึง10 ปีข้างหน้าเนี่ย เราจำเป็นจะต้องทยอยปลดประจำการเพราะว่าเครื่องบินเก่าเนี่ยเราเรียกว่า aging aircraft เนี่ยจะมีค่าซ่อมบำรุงที่สูงมาก บางแบบค่าซ่อมบำรุงเนี่ย 3-5 เท่าอาจจะถึง 700,000 บาท 1 ล้านบาทต่อ1เที่ยวบินแต่ประสิทธิภาพก็เท่าเดิม เพราะฉะนั้นเรามองว่าถ้าเราจะต้องปลดประจำการเครื่องบินรบออกไปเนี่ย3ฝูงบิน เราจะไม่มีโอกาสที่จะทดแทน3ฝูงบินแน่นอน แต่เรามาพิจารณาว่าเครื่องบินแบบไหนที่มีขีดความสามารถ มีประสิทธิภาพ ทดแทน1ฝูงบินแต่ทดแทนได้3ฝูงบิน นะครับอันนี้คือสิ่งที่กองทัพอากาศพิจารณาหนักมากและทำงานหนักมากนะครับก็ เราก็สรุปว่า F35 นะครับที่มีประสิทธิภาพและที่สำคัญที่สุดความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพอากาศไทยกับกองทัพอากาศสหรัฐ มีมายาวนานแล้วเราก็ส่วนใหญ่เราใช้อุปกรณ์ด้านการบินเครื่องบินกับของสหรัฐมานะครับคิดว่าเราสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดแล้วก็ทำให้กองทัพอากาศมีความพร้อมในการที่จะป้องกันภัยคุกคามถ้าเกิดมีขึ้นได้ในอนาคต สามารถเอา F35 มาทดแทนที่เราจะต้องปลดประจำการได้ทั้งหมด
ถ้า F35 นี่ก็คือสามารถทดแทนได้สามฝูงบินเหมือนกัน
จากการเราให้ศูนย์การสงครามทางอากาศที่ผมได้เรียนไปนะครับกับนักบินได้มาเล็กสวัสดีครับ ได้มาสัมมนาแล้วก็คุยกันหาแนวทาง เราเชื่อว่าอัตราส่วนเรโชของ F35 1 เครื่อง สามารถทดแทนเครื่องบิน F16 ได้ 3.27 เครื่อง นะครับอันนี้เราทำชาร์ตมาแล้วมีจากศูนย์การสงครามทางอากาศที่มีโรงเรียน Fighter Weapons School นะครับเป็นนักบินชั้นแนวหน้าของเราแล้วก็นักบิน F16 ที่ร่วมกันคิดวิเคราะห์ตรงนี้ขึ้นมาครับ
อันนี้เราก็คือมั่นใจว่าทางสหรัฐเองเนี่ยเขาจะเห็นชอบขายให้เราเพราะว่าเราเองก็ถูกมองว่าสัมพันธ์แนบแน่นกับหลายประเทศ
ครับคือส่วนกองทัพอากาศเราทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ เราพยายามทำทุกอย่างให้เป็นไปตามข้อตกลงเป็นไปตามเงื่อนไข แต่เงื่อนไขของการอนุมัติจากทางสหรัฐนะครับก็คงเป็นเรื่องของทางสหรัฐเราคงไม่สามารถเข้าไป ก้าวล่วงได้นะครับแต่ว่าความพร้อมที่กองทัพอากาศจะปฏิบัติภารกิจกับ F35 ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมกำลังพลเตรียมสถานที่นะครับเราถือว่าเรามีความพร้อมที่สุดครับ
ถ้าแจงประเด็นอันนี้หน่อยที่โดนโจมตีว่าซื้อ F35 มาเครื่องเปล่าแต่ไม่มีระบบอาวุธให้ท่านชี้แจงประเด็น
คือจริงๆ TOR ได้เป็นค่อนข้างจะเป็นความลับนะครับแต่ว่า ผมก็คงพูดได้นะครับอันหนึ่งคือเราต้องยอมรับตรงนั้นเพียงแต่ว่าสเปคขั้นต้นที่เรากำหนดเนี่ยคือว่า เราต้องการให้อาวุธระบบอาวุธของ F35 ใช้กับ ระบบอาวุธที่เรามีอยู่ในปัจจุบันได้ ครับก็เราก็มีของทันสมัยอยู่นะครับ ก็อย่างที่ทราบนะครับข้อจำกัดเรื่องงบประมาณเนี่ยเราคงไม่สามารถซื้อเป็นแพ็กเกจใหญ่ครับเราก็คงในเบื้องต้นกว่าอากาศยานจะมากว่าจะฝึกเรียบร้อยกว่าจะพร้อมปฏิบัติภารกิจอีกประมาณ10ปี ตอนนั้นอาวุธอากาศยานเนี่ยอาจจะพัฒนาไปอีกไกลมหาศาลจะเป็นในเรื่องของ high speed missile หรือโจมตีทางอวกาศหรืออะไรก็แล้วแต่ เรามองว่า ระบบอาวุธเนี่ยพัฒนาไปเร็วมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราไปกำหนดตอนนี้วันที่เราได้รับเครื่องเนี่ยมันอาจจะล้าสมัยได้ ก็จะไม่คุ้มค่ากับงบประมาณนะครับอันนี้เราเพียงขั้นต้นเราระบุว่าจะต้องใช้งานกับระบบอาวุธที่เรามีในกองทัพอากาศได้ในขั้นต้น ครับ Wingman เนี่ยเป็นโปรเจกต์ต่อไปครับ Wingman Royal Wingman เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าจะ save เรื่องของจำนวนอากาศยานได้เยอะ เพียงแต่ว่าเป็นในเรื่องของอีก step หนึ่งครับก็อยู่ในโปรเจกต์แต่ไม่ได้อยู่ในตอนนี้
เอาอันนี้ ค่ะเอาอันนี้ให้รอดก่อน
แล้วก็ ใช่ครับแล้วเรียนย้ำว่างบประมาณที่ได้รับ F35 นะถ้าได้นะครับเป็นงบประมาณในส่วนของกองทัพอากาศ แล้วปี 2566 นะครับก็ประมาณ700กว่าล้านบาทเอง นะครับในการที่เราจะเริ่มต้นโครงการถ้าเราไม่เริ่มวันนี้นะครับไปเริ่มช้ามันก็บวกไปอีกนะครับแล้วก็ มันก็คงอาจจะต้อง มีการทบทวนมีอะไรหลายๆอย่างนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่ผู้บัญชาการทหารอากาศท่านได้ ให้คณะทำงานนะครับได้พิจารณาวิเคราะห์ตรงนี้แล้วก็เรามีการสัมมนากันมาก่อนทางด้านยุทธการเอาระดมผู้เชี่ยวชาญกองทัพอากาศทั้งหมดนะครับมีการสัมมนาแล้วก็สรุปเป็นแนวทางถึงเกิดวันนี้ขึ้นมานะครับว่าไม่ได้เกิดจากผู้บัญชาการทหารอากาศท่านเดียวหรือจากใครและเกิดจากผู้เชี่ยวชาญของกองทัพอากาศทั้งหมดมีการมาบรรยายสรุปโดยวิชากรผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านด้วยนะครับเพราะเราก็วิเคราะห์สถานการณ์การเมืองความมั่นคง ในประเทศนอกประเทศแล้วก็ในอนาคตด้วยนะครับก็
เสคะแล้วถ้าไม่ผ่านงบประมาณปี 66 นี่การแก้ปัญหาของกองทัพอากาศจะยังไงฮะ
คือ ถ้าไม่ผ่านงบประมาณปี66นี้ เราก็พยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วนะครับตอนนี้ว่าเพียงแต่ว่าเราก็คงต้องยื่นต่อปี 67ต้องขออีก
ต้องยืด เสนอปีต่อไป
ต้องเสนอปี67ต่อเพราะว่าโครงการนี้ถือว่าน่าจะเป็นโครงการสำคัญที่จะมาทดแทนนะมาทดแทนเราไม่ได้สร้างใหม่หรือไม่ได้สร้างอะไรให้เกินเลยมากกว่าสิ่งที่เรามีอยู่เลยนะครับเรามาทดแทนสิ่งที่เรากำลังจะขาดเราวิเคราะห์ว่ามันจะมีปัญหาในอนาคตแน่นอนนะครับ
นี่นะ700 ล้านนี่เป็นค่าอะไรบ้าง
ก็แผนของแผน
ครับ
700 ล้านนี่ที่เราตั้งไว้ในปี66นี่เป็น ในการดำเนินการเรื่องอะไรบ้าง
ก็คือเราเตรียมในเรื่องของ เบื้องต้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของ จริงๆมันผูกพันนะครับเป็นงบผูกพันปี66 67 68นะครับเป็นเรื่องของการปรับปรุงสถานที่นะครับแล้วเรื่องของอุปกรณ์สนับสนุนการบินแล้วอาจจะเป็นส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของเครื่องบินนะครับอาจจะไม่ต้องจ่ายเต็มทั้งลำเลยก็ได้นะครับก็เป็นเรื่องของหลังจากถ้าเกิดเราทราบจากคอนเกรส ของสหรัฐว่ามีการอนุมัติเมื่อไหร่นะครับ process นี้ก็จะ run ต่อทันที
ในข้อเสนอดีๆของ บริษัทนี่ที่ให้เราเนี่ยตอนนี้ราคาลดลงอะไรมาก
อ๋อคือเราเองเนี่ย เราใช้สื่อจาก Open Source นะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ จริงๆแล้วกระบวนการของสหรัฐเนี่ยจะมีค่อนข้างจะชัดเจนนะครับจะมีการมาวิเคราะห์ดูสถานการณ์รอบบ้านแล้วก็มีการ หาข้อมูลต่างๆนะครับ เมื่อกระบวนการ อนุญาตจากคอนเกรสแล้วถึงจะมีกระบวนการต่อรองราคาจะมีกระบวนการพูดคุยกันผ่านระบบการจัดซื้อจัดหาทางทหารนะครับแบบ FMS นะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะ รับประกันในเรื่องของคุณภาพนะครับแล้วก็เรื่องของความโปร่งใสครับ